กอดอกชึบนั่งเก็บขา ไม่คุยกัน เราเจอกันวันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้วันอะไรคะ
วัน
วันจันทร์ วันจันทร์ที่
หก
16มี1กับ
สอ
6
ง
16มี1กับ
สอง
ไม่ใช่ค่ะ 16มี1กับ 6 เดือนอะไรคะ
เดือน
มิถุนายน พ.ศ. 2568 เราเจอกันวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เราก็ต้องทักทายด้วยคำว่าสวัสดีเด็กๆลุกขึ้นค่ะ Stand up please สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเจอ โอลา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 โอลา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 สวัสดี สวัสดีไหว้สวยๆลูก สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลา โอลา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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนั่งลงวันนี้เรามาเจอกันวันจันทร์ วันแรกของสัปดาห์นะคะ นั่งให้เรียบร้อยค่ะ กอดอกชึบ นั่งตัวตรงครูมิ้นอยู่ทางไหนหันหน้ามาทางนั้นแหละ วันนี้เราเรียนหน่วย ขาเก็บขาค่ะ เอ๊ะใครยังไม่เก็บขาคะ ใครเหมือนครูเลยอ่ะ ผู้ใจผู้ใจผู้ใจ ใครเหมือนครูคะตอนนี้ ขายุกยิกยุกยิกยุกยิกเก็บขาไม่ได้ ใครควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ ใครควบคุม body ไม่ได้ เพื่อนเห็นเลยค่ะ เห็นแล้วชุบ เห็นแล้วเงียบเลยค่ะ เพราะว่าเราเรียบร้อยเรามีระเบียบวินัยเราก็ต้องนั่งตัวตรง เก็บขาให้เรียบร้อยไม่นั่งเป็นปูไต่ เพราะตอนนี้เราฝึกควบคุมร่างกายตัวเอง body body แปลว่าร่างกาย ฝึกควบคุมร่างกายตัวเองให้ได้ นั่งยังไงนั่งให้นิ่ง นั่งยังไงนั่งให้เรียบร้อย นั่งยังไงไม่เหยียดขา ใครยังยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ แสดงว่าเขาควบคุมร่างกายตัวเองได้ไหมคะ ไม่ได้เรามาเล่นเกมควบคุมร่างกายกันนะคะ ตอนนี้ นั่งให้เรียบร้อยค่ะวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีของเด็กๆต้องเป็นยังไงบ้างคะหนึ่งเพื่อนที่ดีจะต้องไม่แกล้งเพื่อน เพื่อนที่ดีจะต้องไม่
ค่ะ
ไม่ผลักเพื่อน ไม่ต่อยเพื่อน
ไม่ต่อยเพื่อน
ไม่แกล้งเพื่อน แล้วเพื่อนดีๆก็จะต้องพูดจาอะไรคะ
พูดจาเพราะๆ
พูดจาเพราะๆพูดจาไพเราะ แล้วเพื่อนที่ดีก็ต้องรู้จักคำว่าขอโทษครับ ขอโทษค่ะ เมื่อทำผิดเข้าใจไหมคะ เวลาเราทำผิดไปเราก็ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ เวลาเราเจอเพื่อนตอนเช้า เข้าแถวหน้าเสาธงกิจกรรมตอนเช้า เอ๊ะน้องชอนเป็นอะไรเอ่ย
น้องซ้ำไม่
น้องชอนควบคุมร่างกายได้ไหมคะ
ไม่ได้
กองขวัญล่ะคะ เดี๋ยวเรามาจับตาดูนะคะ ว่าใครควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้อะเราจะต้องมีสมาธินะคะ ฝึกควบคุมร่างกายตัวเองชุบ ไม่แกล้งเพื่อน ห้ามต่อยเพื่อน
เก็บผ้าขนหนูเลยลูก
ต้องพูดจาเพราะๆ แล้วก็รู้จักคำว่าขอโทษครับ ขอโทษค่ะ แล้วเช้ามาเราเจอเพื่อนกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วก็ไหว้อะไรคะ ทักทายเพื่อนด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็สวัสดีครูประจำชั้นไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆไปแล้วนะคะ หน่วยในวันนี้คือเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีของเราเราก็พูดไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง ต่อมาเราจะมาจำสมาชิกในห้องเรียนของเรา ห้องเรียนของเราคืออนุบาลอะไรคะ
อนุบาลสอง
อนุบาล2ทับอะไร
ทับสอง
อนุบาล2ทับ2มีครูประจำชั้นชื่ออะไรคะ
ชื่อครูมีน
ชื่อครูมิ้น แล้วก็มีเด็กๆทั้งหมด 16 คน แล้วก็ตัดออกไป 1 คนคือน้องโดนัทเขาย้ายโรงเรียนก็เหลือแค่ 15 คนนะคะ
แล้วก็น้องโบดี
เหลือ 15 คนนะคะ
แล้ว
วันนี้นะคะ สมาชิกในห้องเรียนของเรานะคะ เด็กๆดูนี่ค่ะ บอร์ดอันนี้
หายไปคนหนึ่ง
อันนี้ คุณครูอะไรคะ
มิน
รูปคุณครูมิ้น อันนี้คือชื่อของเด็กๆนะคะ เด็กๆคะ วันนี้เราจะมาจับคู่บัตรภาพกับชื่อเพื่อน อยากเล่นไหมคะ
ได้
แต่ก่อนอื่นก่อนเล่นกิจกรรม น้องชอนนั่งดีๆนะคะ ตอนนี้เราฝึกควบคุมร่างกายตัวเองอยู่นะ บอดี้ร่างกายของเราจะต้องอยู่ในท่วงท่าที่สวยงาม นั่งตัวตรง เราจะไม่ยุกยิกนะคะ ฝึกความอดทนนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะแจกบัตรภาพให้เด็กๆนะคะ แล้วพอครูมิ้นเรียกชื่อเพื่อน เด็กๆได้ สมมุติครูมิ้นเรียกชื่อน้องทาม ถ้าเกิดใครได้รูปน้องทามก็ต้องลุกขึ้นมาหาครูมิ้นทำได้ไหมคะ
ทำ
เราจะมาดูกันว่าเราจำเพื่อนกันได้ จำเพื่อนได้หรือเปล่า อันนี้เป็นเกมมิติสัมพันธ์นะคะ เกม บูรณาการรวมกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์แล้วก็เกมการศึกษานะคะทำเป็นเกมนะคะ มิติสัมพันธ์นะคะ มิติสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนในห้องของเราว่าเราจำเพื่อนในห้องของเราได้หรือเปล่า ใครได้รูปเพื่อนแล้ว เงียบชึบเลยนะคะ ไม่บอกเพื่อนนะคะ ว่าเราได้รูปใครทำได้ไหมคะ ได้รูปแล้วนั่งให้เงียบเลย ไม่ต้องบอกว่าเราได้รูปใคร เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นเขารู้ค่ะทำได้ไหมคะ เก็บเป็นความลับเลยนะคะ ครูมิ้นเริ่มแจกแล้วนะ ดูไว้นะคะ บอกเพื่อนไม่ได้นะคะ เก็บเงียบเลยนะคะ อย่าให้เพื่อนข้างๆรู้นะคะ ว่าเราได้รูปใคร เก็บเงียบเลยนะคะ ทิชา ฝึกระเบียบวินัย ฝึกเล่นตามกฎกติกาค่ะ ไม่ให้เพื่อนดูเก็บเงียบชึบ เก็บคนเดียว ฝึกนะคะ ฝึกสมาธิ ฝึก เคารพกฎกติกาในการเล่นเกมด้วยค่ะ ทิชาจะไม่ค่อย เข้าใจกติกาเท่าไหร่นะคะ ครูมิ้นเห็นอ่ะหันไปหาเพื่อนเลยบอกเพื่อนไม่ได้ค่ะ เด็กๆเด็กๆมีรูปเพื่อนอยู่ในมือแล้วใช่ไหมคะ
ได้
ต่อไป เดี๋ยวครูมิ้นจะให้ลุกมาทีละคน พัตเตอร์ครับเชิญครับ ยืนหน้าห้องครับ พัตเตอร์ ฮัลโหล พัตเตอร์ได้รูปใครคะ ได้ใครคะ
ได้ลูกตองขวัญ
ได้รูปตองขวัญ ตองขวัญหมายเลข7แปะได้เลยค่ะ อันนี้ใช่ตองขวัญไหมคะ
ใช่
เก่งไหมคะ
เก่ง
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ จำเพื่อนได้ ต่อไปน้องชอนค่ะ ได้รูปใครเอ่ย
การ์ด
ได้รูปกราฟ
ใช่ใหญ่
ไหน กราฟหมายเลข10 เดี๋ยวนะ คุณมิ้นดูก่อนหมายเลข10อยู่ไหน ติ๊กต๊อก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 
เค้กลูกเค้ก
หมายเลข10อยู่นี่ค่ะ
ขอดูหน่อยลูกเค้ก
ไม่ให้เพื่อนดูนะคะ อันนี้น้องกราฟใช่ไหมคะ
ใช่
เก่งจังเลยตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
โซ่
ต่อไปทิชาเชิญค่ะ
ไอ้ลูกพัตเตอร์
พิชาได้รูปใครคะ
น้องแฟง
พิชาได้รูปน้องแฟรงค์โชว์ให้ดูใช่น้องแฟรงค์ไหมคะ เก่งไหมคะ เย้น้องแฟรงค์อยู่ไหนเอ่ย
นี่ไง
น้องแฟรงค์อยู่นี่ค่ะ
ลูกใครอ่ะ มีแจกนะมีแจก
ต่อไป
มีแจก
น้องเคฟค่ะ มาค่ะ ได้รูปเพื่อนคนไหนคะ น้องอะไรคะ
น้องพาม
น้องทาม
น้อง
ใช่น้องทามไหมคะ
ใช่
โอ้เก่งมากเลยค่ะน้องทาม
เต่า
น้องทามหมายเลข16อยู่นี่ค่ะ
น้องชา
แปะได้เลยค่ะ
คนใหม่เรียกมาโอ้
เก่งมากเลยค่ะ คนต่อไปน้องคินค่ะ
ไม่รู้อะไร
พัตเตอร์นั่งดีๆค่ะ ไม่เอาเท้าถีบเพื่อนขอโทษครับ
ขอโทษก่อน
ฝึกควบคุมร่างกายด้วยครับ ได้รูปใครคะ
วิชา
พิชาใช่พิชาไหมคะ
ใช่
โอ้เก่งจังเลยจำเพื่อนได้เอาไปแปะค่ะ
ไม่สมา แล้ว
พิชาอยู่นี่ค่ะ
ว้า ยได้ที่ไหนเนี่ย
นั่งค่ะ ต่อไปเซนจิค่ะ
ได้แล้ว
ใครนั่งเป็นครูไต่สังเกตด้วยนะคะ เซนจิได้ใครเอ่ย
ได้ทีม
ได้คิน น้องคินอยู่ตรงไหนคะ
น้
ยกมือ
องคิว
น้องคินยกมือ ใช่รูปน้องคินไหมคะ
เดี๋ยวนะเจ๊
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ใครบอก
น้องคินอยู่นี่ค่ะ
น้องทอง
แปะได้เลยค่ะ
น้องทองใครอยากชนพี่
ต่อไปค่ะมิลินค่ะ
ชน
พิชานั่งสมาธิ
ใช่ชอนว่า
น้องชอนนั่งสมาธิ เด็กๆคะ คนที่ครูมิ้นให้นั่งสมาธิแสดงว่าเขาควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ค่ะ
น้องครับสมาธิถ้าเป็นกูไก่
เขา ฝึกความอดทนนะคะ
ถ้าเป็นกูไก่
อันนี้นะคะ เขาเป็นครูไต่นะคะ ครูมิ้นก็เลยให้นั่งสมาธินะคะ เราต้องให้เกียรติเพื่อนที่ยืนหน้าห้องนะคะ หนูได้ใครคะ
โอเคค่ะ
น้องพีชยกมือ น้องพีชไม่มาใช่ไหมคะ
น้องพีไม่มา
เก่งมากค่ะ น้องพีชอยู่นี่ค่ะ แปะได้เลย
น้องพินมานั่นไง
เก่งจังเลย จำเพื่อนได้ ถูกต้องค่ะ ตบมือค่ะ
โย
ต่อไปค่ะ น้องเพ้นค่ะ ได้ใครเอ่ย ได้ใครเอ่ย
ได้น้องชอน
ได้ชอนใช่น้องชอนไหมคะ
น้องชอน
ชอนยกมือครับ ใช่ไหมเอ่ย
น้องชอ
โอ้เก่งจังเลย
น
น้องชอน น้องชอนอยู่นี่ค่ะ แปะได้เลย
ชอนได้
เย้ นั่งเลยค่ะ
โยโย่
ต่อไปค่ะ น้อง ตองขวัญค่ะ ตองขวัญได้ใครเอ่ย น้องอะไรคะ จำชื่อเพื่อนได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ อ่ะเด็กๆช่วยตองขวัญด้วยค่ะ นี่รูปใครคะ
เซนจี
เซนจิ
หมาเซนจีค่ะ เซนจี
เซนจิอยู่นี่
ใครมา
เอ้ยเดี๋ยวนะ เซนจิ เซนจิอยู่นี่ค่ะ ตบมือค่ะ เซนจิ ต่อไปน้อง แฟรงค์ค่ะ แฟรงค์ได้ใครคะ
น้องได้ลูกเค้ก
เคฟ น้องเคฟอยู่ไหนคะยกมือ ใช่ไหมคะ
ใช่
เก่งมากเลย น้องเคฟแปะนี่เลยค่ะ ทั้งหมดนั่งลง เด็กๆคะ ยังเหลืออีกค่ะ นี่ใครเอ่ย
โซอี้
โซอี้ เก่งมากเลยค่ะ โซอี้อยู่ไหนเอ่ย โซอี้อยู่นี่
โซอี้หายไป
ต่อไปใครเอ่ย
เพน
น้องเพน น้องเพน ต่อไปใครเอ่ย
แพปเปอร์
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคนสุดท้ายใครเอ่ย
นี่
เด็กๆมานับสมาชิกในห้องเรียนของเราค่ะ ห้องเรียนของเรามีสมาชิกกี่คนเอ่ย อนุบาล2/2มี 1
2 เป็นชอน
2 3 4
แล้วก็เป็นพิชา
5
แล้วก็เป็นเค้ก
6
แล้วก็เป็นขวัญ
7
แล้วก็เป็นพี
8
เป็นคิม
9
3
10
4เป็นพีช
11
แล้วก็เป็น อิน
12
เป็นเซจิ
13 โช
โซอี้
14
แล้วก็เป็น
ไทม์ 14เป็นน้องไทม์เด็กใหม่ตบมือให้กับตัวเองค่ะ นั่งให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเกมจับคู่ภาพกับบัตร ทำบัตรชื่อเพื่อนนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักเพื่อนแล้ว อันนี้ก็คือเป็นมิติสัมพันธ์ มิติสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน แสดงว่าความเป็นเพื่อนของเรานี่เราเป็นเพื่อนที่ดีหรือยังคะ เป็นเพื่อนที่ดีแล้วเราจำเพื่อนได้แล้วจำชื่อเล่นเพื่อนได้ด้วยจำรูปลักษณะเพื่อนได้ด้วย ผมสั้นผมยาว ผมหยิกตัวผอมตัวอ้วนนะคะ เราจำได้หมดเลย เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ เกมมิติสัมพันธ์ก็จบลงแล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ กอดอกชึบ